ถ้าเราจะดูดีๆนะ คือว่า ตัวนี้ต้องรอครับ รออะไรอย่างแรก จุดแรกที่เราจะรอแล้วคือ ให้เราโฟกัสที่ MACD ตอนนี้โฟกัสที่ MACD ก็ยังไม่พอ ให้เราโฟกัสที่ RSI ด้วย RSI เขายังมีห้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่ ประมาณที่ 40 เขามีห้องที่จะลงไปอีก RSI นะ รอเลยรอให้เขาลงไปก่อนเลย แล้วก็รอดู RSI นะ และ MACD ก็โฟกัสเลยว่า แท่ง histogram เริ่มอ่อนเนี่ย ตอนนี้เขายังแดงแดงอยู่ เขาจะมีน้ำหนักในการลงไปอยู่ เขาอาจจะลงไปด้านล่างเลยก็ได้ แล้วให้เรารอดู อาจจะแดงแดงแดงหรือเขาเริ่มเขียวอ่อนแล้ว เราก็เริ่มเป็นสีชมพู เริ่มอ่อนแรงแล้วออกขาวแล้ว เราก็จะดูว่าโมเมนตัมฝั่งขายเริ่มหมด แต่ก็ยังเชื่อนั่นไม่ได้ มันยังไม่ครบ เราต้องรอตรงนี้ครับ ตรงนี้อีกกราฟราคาจะมา ตรงนี้เป็นแนวรับเก่า ตรงนี้เป็นแนวรับเก่า ให้เรารอดูเลยว่า ลงมาเนี่ยเกิดสัญญาณ PA ไหม ถ้าเกิดเขาลงมาเนี่ยเขาเกิดสัญญาณ PA ต่างๆเนี่ย อาจจะเป็น PA ขาแรกเป็น B เฉย หรืออาจจะเป็น PA ขาที่ 2 เป็นรูปตัว W เราจะดูตรงเนี้ย พอเราเห็นตรงนี้เราก็ถึงจะเข้าอ่ะ จุดเนี้ย จุดนี้เราถึงเข้า ฉะนั้นเราก็ไปดูที่ อาจจะไปเข้าที่รายชั่วโมง ดูรายชั่วโมงอีกก็ได้ ตอนนี้อาจจะไปดูรายชั่วโมง เห็นรายชั่วโมงละ กราฟเขาก็ค่อนข้างที่จะลงลึกละ โอ้เนี่ย oversold ละ H1 นะ oversold ละ MACD ของเขาก็ อยู่เขาเริ่มอ่อนแล้วก็เทลงไป เขาก็มีสิทธิ์ที่จะลงได้อยู่แต่ให้ดูหน้า day ตรงเนี้ยเราก็กราฟก็ยังไม่เกิดอะไร เราก็ยังไม่เข้า เราก็รอจนกราฟเกิดอะไร กราฟเกิด pattern รูปแบบ pattern อาจจะรอแบบกราฟ ลงไปแล้วเกิดรูปแบบ อย่างนี้ ลงไปแล้วเขาเกิดรูปแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะเป็นรูปแบบนี้ รูปแบบนี้ แล้วก็เบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยเราเข้าได้ เราพอเห็นรูปแบบเราเข้าเลย อย่างแรกนะในรูปแบบนี้ รูปแบบที่สองก็
เอาลักเปิดอีกแล้ว
เราก็เห็นรูปแบบอย่างนี้ อาจจะเป็นนี้อาจจะเข้าอีก
เอาไว้นี่ก็ได้บ่
อาจจะนี้ อาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ เราก็จะหาจังหวะเข้า เป็นรูปแบบนี้ นี่ก็ได้เป็นให้เรามองเป็นรูปแบบนี้ H1 นะ ประมาณนี้ครับ